หนังสือ สร้างตัว ไชยวัฒน์เขียนจาก Making the Most of Your Life ของ Morgan และ Webb ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธชัยดี บทที่ห้า ใช้คำตำหนิเป็นบันไดก้าวหน้า ในวงการงานทั่วไป เราจะได้พบการตำหนิติเตียนกันทุกหนทุกแห่ง ท่านจะทำถูก ท่านจะทำผิด ท่านก็ได้รับคำตำหนิทั้งนั้น ต่างแต่มากบ้าง น้อยบ้าง เป็นปกติวิสัยของเราอย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าเราจะได้รับคำตำหนิในกรณีใด เรามักจะเดือดดาลโมโหเป็นฟืนไฟ บางคนถึงกับหนีงานทิ้งงานที่ตนทำเสียเลยทีเดียว คนโดยมากมักจะหลงผิดอย่างหนึ่งว่า งานที่เขาทำอยู่นั้น จะมีแต่ถูกเท่านั้นจะผิดไม่ได้เลย ฉะนั้นเมื่อเขาถูกตำหนิ เขาจึงไม่พอใจที่จะรับฟังคำตำหนินั้นๆ ไม่ว่าคำตำหนินั้นจะเป็นการติเพื่อก่อหรือเพื่อทำลาย คนอ่อนแอจะถือว่าการตำหนิต่างๆเป็นเครื่องทำลายอย่างเดียว แต่คนที่เข้มแข็งจะถือว่าคำตำหนินั้นเป็นบันไดที่จะทอดนำเขาไปสู่แสงสว่างแห่งชีวิตในเบื้องหน้า โจแคนนอน เปลี่ยนการติเป็นการสรรเสริญ โจแคนนอน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอเมริกันผู้หนึ่ง ถูกตำหนิจากเพื่อนสมาชิกสภาด้วยกันว่าเป็นคนบ้านนอกคอกนา โดยกล่าวว่า พ่อเพื่อนของเราคงจะพกเมล็ดข้าวมาประชุมด้วยเป็นแน่ แต่ทว่าโจแคนนอนไม่ได้ถือโกรธ เขากลับเปลี่ยนคำตำหนินั้นให้กลายเป็นขบขัน โดยกล่าวว่า ข้าพเจ้ามิใช่แต่จะพกเมล็ดข้าวมาในกระเป๋าเท่านั้น แต่บนศีรษะของข้าพเจ้ายังมีพันธุ์ข้าวแซมผมมาเยอะแยะ ทั้งนี้หมายความว่า โจยอมรับว่าตัวของเขานั้นสกปรกหรือไม่น่าดูยิ่งไปกว่าที่เขาถูกตำหนิอีก ทั้งนี้ก่อให้เกิดการสวนเสเฮฮาเป็นการเห็นอกเห็นใจขึ้นในระหว่างสมาชิก ทำให้เขาเป็นที่นิยมของบรรดาเพื่อนฝูงคนหนึ่ง การที่โจแคนนอนสามารถเปลี่ยนคำตำหนิให้กลายเป็นการสรรเสริญและเป็นที่นิยมของเพื่อนฝูงได้นี้ ก็เพราะเขารู้หลักสำคัญอันหนึ่ง นั่นคือหลักแห่งการถ่อมตนนั่นเอง เป็นหลักที่เราทั้งหลายสามารถศึกษาได้อย่างง่ายดายด้วยกันทุกคน เขารู้ดีว่าคนเราย่อมหนีจากการตำหนิไม่พ้น ฉะนั้นเขาจึงไม่ยอมหนีจากมัน เรารู้ความจริงข้อหนึ่ง ซึ่งมีผู้เปรียบเทียบไว้อย่างน่าฟังว่า คำตำหนินั้นก็เปรียบเหมือนกับสุนัข ถ้าสุนัขตัวใดเห็นว่าท่านกลัวมันแล้ว มันจะไล่ขับท่าน และทรมานท่าน ด้วยการเสยะแยกเขี้ยว ให้ท่านอกสั่นขวัญแขวนเรื่อยไป ฉันใดก็ดี ถ้าท่านกลัวต่อคำตำหนิ คำตำหนินั้น ก็จะทรมานท่านตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งเวลาตื่นและเวลาหลับ จงหันกลับไปเผชิญกับสุนัขตัวนั้น แล้วมันจะหยุดเห่าและกระดิกหางเข้ามา ต่อจากนั้นท่านจะลูบหัวลูบหางของมันอย่างไรก็ได้ตามชอบใจ อุปสรรคและคำตำหนิก็เช่นเดียวกัน ถ้าท่านเผชิญหน้ากับมันอย่างห้าวหาญแล้ว ในที่สุดมันก็จะเป็นมิตรกับท่าน และสนับสนุนท่านให้บรรลุผลสำเร็จอันใหญ่หลวง เรากลัวคำตำหนิก็เพราะมันอาจจะกลายเป็นความจริงขึ้นมา มันยิ่งใกล้จะเป็นความจริงยิ่งขึ้นเพียงไร เราก็ยิ่งหนีห่างจากมันเพียงนั้น อย่างไรก็ตาม เราพึงทราบว่าคำตำหนิที่มีความจริงเจือปนอยู่บ้าง แม้แต่เพียงเล็กน้อยนั่นแหละ จะเป็นคำตำหนิที่มีค่ามากที่สุด ตัวอย่างเช่น โจแคนนอนนั้น การแต่งตัวของเขาก็มีความจริงที่ทำให้ถูกตำหนิได้เหมือนกัน แต่โจกลับยอมรับว่าเขาสกปรกมอมแมมยิ่งกว่าที่ถูกตำหนินั่นอีก แต่ภายในเรือนร่างอันสกปรกนั้น เขามีความคิดอ่านที่บริสุทธิ์และหมดจด คนที่จะทำการใหญ่ เขาย่อมมุ่งหวังต่อผลอันสูงส่ง และไม่มีเวลาที่จะมาคำนึงถึงข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆได้ ผู้ที่มีสติปัญญาทุกคนย่อมทราบดีว่า ตัวเขาไม่ได้สมบูรณ์ไปทุกสิ่งทุกอย่าง กระทั่งหาข้อบกพร่องไม่ได้ เขารู้ดีว่าเขามีความผิดพลาดในตนเองหลายประการ การตำหนินั้นเป็นหนทางดีที่จะทำให้เราค้นพบจุดอ่อนแอเช่นว่านั้น ฉะนั้นการตำหนิจึงเป็นสิ่งที่เราควรจะต้อนรับ เขาแนะนำว่าเราอย่าพึงทำตนเป็นคนหน้าบางจนเกินไป กระทั่งไม่อาจสู้หน้ากับคำตำหนิ การเดือดร้อนกระวนกระวาย แม้เพียงได้รับคำตำหนิติเตียนเล็กๆน้อยๆนั้น เป็นสิ่งโง่เขลาเบาปัญญาที่สุด เพราะนั่นเป็นหนทางที่จะให้ตัวเราตกไปสู่ความหายนะอย่างสิ้นเชิง ในขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งสมควรอยู่เหมือนกัน ที่เราอย่าพึงทำตนเป็นคนด้านต่อคำตำหนิ กระทั่งไม่ทราบว่าใครๆเขาจะไม่พอใจ หรือพอใจอะไรเราบ้าง การรู้จักทำตนให้พอดีพอดี คือไม่ให้เป็นคนหน้าบางเกินไป หรือหน้าหนาเกินไปนี่แหละ จะเป็นสิ่งช่วยทำให้การตำหนินั้นๆ เป็นประโยชน์แก่เราขึ้นได้ ไม่ว่าผู้ตำหนินั้นจะเป็นศัตรูของเราหรือเปล่าเราก็จำต้องใช้คำตำหนินั้น ให้เป็นประโยชน์ต่อเราให้จงได้ และความเป็นจริงนั้นคำตำหนิที่มาจากศัตรูย่อมมีค่ายิ่งกว่าที่มาจากมิตร ผู้ตำหนิเราอาจมีความประสงค์ร้ายต่อเราก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็อาจตำหนิด้วยความจริงเช่นเดียวกันแม้ว่าศัตรูของเรา จะพยายามทำลายเราก็จริงแต่ถ้าหากว่าเขาสามารถชี้ลู่ทางที่จะทำตัวของเราให้ดีขึ้นแล้ว ก็เท่ากับเขาได้ทำประโยชน์ให้แก่เราอย่างใหญ่หลวง พึงคิดว่าศัตรูจะทำอันตรายเราได้ ต่อเมื่อเขาได้ทำลายความเข้มแข็งของเราลงแต่เขาจะทำลายเราในประการดังนี้ไม่ได้เลย เพียงแต่ขอให้เราถือหลักว่า จงถือคำตำหนิเป็นบันไดก้าวขึ้นไปข้างบนเท่านั้น ท่านยิ่งถูกโจมตีด้วยคำตำหนิมากเพียงไร ท่านก็ควรจะสามารถก้าวสูงขึ้นไปได้เพียงนั้น คำตำหนิ ยิ่งแสลงใจเรามากเพียงไร ก็ควรเป็นเครื่องช่วยเพิ่มพละกำลังให้ต่อสู้เพื่อทำให้ตัวเราดียิ่งขึ้นเพียงนั้น คนเราโดยมาก มีเสียอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเราต้องการคำสรรเสริญเยินยอในเมื่อเราทำงานอะไรลงไปเราต้องการให้เขาบอกเราแต่ว่า เราทำดีตะพึดไป เมื่อมีใครมาตำหนิเราก็โกรธและเกิดความเจ็บอกเจ็บใจขึ้นทันที เพื่อนๆของเราย่อมรู้ดีว่า เขาไม่กล้าจะบอกว่าเรามีความอ่อนแอหรือมีความผิดพลาดอย่างไรบ้าง เขาย่อมจะเสาะหาจุดที่จะสรรเสริญเยินยอเรายิ่งกว่าจะหาจุดตำหนิ และถ้าหากเขาหาจุดเช่นนั้นไม่พบ เขาก็จะนิ่งเสียดีกว่า การตำหนิแบบทำลายนั้นโดยปกติจะมาจากผู้ที่ไม่ชอบเราหรือจากผู้ที่พยายามจะทำลายเราโดยเจตนา ด้วยเหตุนี้เราพึงชั่งน้ำหนักการตำหนิในกรณีนี้ให้ดีที่สุด ถ้าหากเราฉลาดพอ การตำหนิเพื่อทำลายเหล่านั้น ก็จะกลับเป็นประโยชน์ต่อเรา และนำผลดีมาให้เราเป็นอันมาก ลินคอล์นสู้กับคำดูหมิ่นได้อย่างไร การดูหมิ่นเป็นสิ่งสำคัญเท่าๆกับการตำหนิเหมือนกัน เพราะมันเป็นลักษณะอันหนึ่งของการตำหนิ บุคคลผู้เข้มแข็ง จึงต้องสู้กับการดูหมิ่น ทำนองเดียวกับสู้การตำหนิ ท่านประธานาธิบดีลินคอล์น ประธานาธิบดีคนหนึ่งของอเมริกา ก็อาศัยการดูหมิ่นเป็นบันไดก้าวหน้าของท่าน และท่านได้ประสบการดูหมิ่นเช่นนี้หลายครั้งหลายคราว เช่น เมื่อครั้งท่านยังเป็นนายทหารหนุ่มอยู่ในเมืองสปริงฟิลด์นั้น ลินคอล์นต้องเดินทางไปร่วมว่าความสำคัญเรื่องหนึ่งที่เมืองชิคาโก บรรดาทนายความที่มีอาวุโส และมีชื่อเสียงที่เมืองชิคาโก ซึ่งอยู่ในคณะทนายที่ลินคอล์นเข้าร่วมด้วยนั้น พากันแสดงความรังเกียจลินคอล์นอย่างนอกหน้า เนื่องจากความอิจฉาที่ว่าลินคอล์นเป็นทนายความถึงเมืองอื่น แต่คู่ความต้องเชิญเข้ามาร่วมด้วย เขาพากันแสดงความดูหมิ่นต่างๆนานาไม่ยอมรับฟังความคิดความเห็น ไม่พาไปไหนร่วมทางด้วย แม้แต่จะเชิญรับประทานสักมื้อก็ไม่มี ลินคอล์นทำอย่างไร เขาทำท่ายโสตอบแทนบ้างหรือ เปล่าเลย เมื่อเขากลับไปเมืองสปริงฟิลด์ เขาระบายความในใจออกมาว่า การไปชิคาโกครั้งนี้ ทำให้ข้าพเจ้ารู้ตัวว่า ข้าพเจ้ายังรู้น้อยจริงๆและข้าพเจ้ายังจะต้องศึกษาต่อไปอีก ซึ่งแสดงว่าลินคอล์นไม่ได้ถือเอาการดูหมิ่นนั้นมาเป็นเครื่องทำลายตนเองเลย แต่เขากลับใช้การดูหมิ่นนั้นเป็นเครื่องปรับปรุงตัวเขาให้ดีขึ้น ด้วยประการฉะนี้เขาจึงก้าวขึ้นไปสู่ความสูงส่ง ในขณะที่ผู้ดูหมิ่นเขายังหยุดยั้งอยู่กับที่ เขาได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ในเมื่อคนเหล่านั้นยังเป็นเพียงทนายความอยู่ การดูหมิ่นของเขาสร้างบันไดให้ลินคอล์นก้าวขึ้นไปสู่ความรุ่งโรจน์ยิ่งขึ้นอีก อันหนึ่ง เราพึงระมัดระวัง อย่านำเอาการดูหมิ่นนี้ไปปะปนกับคำยั่วเย้าระหว่างมิตร ถึงกระนั้นคำยั่วเย้าในบางคราว ก็ส่อให้เห็นความบกพร่องในตัวเราเหมือนกัน ท่านทีโอดอร์โรสเวลล์ ผู้รู้จักคุณค่าของการยั่วเย้านี้ดี เมื่อครั้งเขาทำงานอยู่ในคอกปศุสัตว์แห่งหนึ่ง วันหนึ่ง เขากับพรรคพวกกำลังทำงานโค่นต้นไม้เพื่อปลูกบ้านใหม่ เขาได้ยินหัวหน้าคอกปศุสัตว์ร้องถามว่าการโค่นต้นไม้วันนี้ได้ผลเพียงไร เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งตอบว่า บิลโค่นได้ห้าสิบสามต้น ผมโค่นได้สี่สิบเก้าต้น ส่วนโรสเวลล์ถากได้สิบเจ็ดต้น โรสเวลล์รู้ดีว่าคำยั่วเย้าของเพื่อนนั้นค่อนข้างจะถูกต้อง เขาจึงยอมรับคำยั่วเย้านั้นโดยดุษณี สตาเล บรรลุผลสำเร็จเพราะถูกไล่ออกจากงาน เมื่ออายุได้สิบหกปี ยีนสตาเลได้เข้าทำงานอยู่ในร้านขายเครื่องเหล็กแห่งหนึ่ง อันเป็นอาชีพที่เขามุ่งหวังมาช้านาน ดูเหมือนเขาจะมีหวังรุ่งเรืองมาก เพราะเขาทำงานหนัก พยายามศึกษาการค้านี้ และหวังเหลือเกินว่า ตนจะได้บรรลุผลสำเร็จในการค้าเครื่องเหล็กนี้เป็นแน่นอน แต่ทว่านายจ้างของเขา กลับมีความคิดเห็นตรงข้าม เขาปลดสตาเลออกจากตำแหน่ง พร้อมกับบอกว่า ฉันปลดเธอออกจากงาน เพราะเธอทำงานค้าขายไม่ได้ดอก จงไปทำงานที่ใช้แต่แรงเข้าหักโหมเถิด สตาเลรู้สึกว่าตัวเขาถูกสบประมาทอย่างจังที่สุด เขาดูถูกหาว่ากระโหลกศีรษะของเขานั้นมีแต่ขี้เลื่อย หามีมันสมองเช่นคนอื่นไม่ ถ้าเป็นนักมวยก็เหมือนนักมวยที่ถูกน็อกอย่างไม่เป็นท่าทาง แต่ทว่าสตาเลหาได้ยอมแพ้ไม่ เขากลับกล่าวว่า ท่านไล่ฉันออกได้ แต่ท่านจะทำลายความทะเยอทะยานของผมไม่ได้เลย ถ้าผมยังมีชีวิตอยู่ สักวันหนึ่งข้างหน้า ผมจะต้องเป็นเจ้าของการค้าที่ใหญ่โตเท่าท่านให้จงได้ สตาเลมิได้กล่าวโอ้อวดเลย เขาใช้การพ่ายแพ้ครั้งแรกของเขานั้นเป็นแรงกระตุ้น ให้เกิดความมานะภาคเพียร เอาชนะกระทั่งได้เป็นพ่อค้าข้าวที่มีชื่อเสียงเด่นคนหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ถ้าหากไม่เป็นเพราะถูกไล่ออกจากงาน สตาเลยังคงไม่ก้าวขึ้นไปสู่ฐานะอันสูงดังเช่นนั้นได้เป็นแน่ ตามชีวประวัติของเขาจะทำให้เราเห็นว่า ในคราวก่อนถูกไล่ออกจากงานนั้น สตาเลก็คิดว่าเขาได้ทำงานดีอยู่แล้ว ถึงเขาพอใจในการปฏิบัติงานของเขา กระทั่งไม่พยายามปรับปรุงตนเอง แต่การถูกไล่ออกจากงานนั่นเอง ทำให้เขารู้สึกตัวว่า ความภาคภูมิใจของเขานั้นผิดเสียแล้ว ทำให้เขาเกิดพละกำลังยิ่งขึ้นอีก และอย่าลืมว่าในบางคราวความผิดหวังเล็กๆน้อยๆ ก็เป็นเครื่องช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงความพอใจในตนเองแต่เดิมนั้นได้เหมือนกัน นายวิลเลียมเอช วูดิน ประธานกรรมการบริษัทสร้างภาพยนตร์ที่ใหญ่ยิ่งผู้หนึ่ง ก็เคยผิดหวังในความสามารถของตนเองมาแล้วเหมือนกัน ครั้งนั้นวูดินสำคัญผิดว่า ตนเองเป็นนักพูดที่มีวาทศิลป์เยี่ยมเหมือนกัน ทั้งนี้ก็เพราะสมัยหนึ่ง เขาได้รับเลือกให้เข้าแข่งขันคัดเลือกเป็นผู้แทนราษฎรในเขตของตน และได้รับเชิญให้ไปปาฐกถาต่อหน้าพวกคนงานเหมืองแร่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีเชื้อชาติเป็นคนต่างประเทศ และอ่านหนังสือก็ไม่ใคร่ออกเป็นส่วนมาก ในการปาฐกถาวันนั้น วูดินรู้สึกภาคภูมิใจเหลือเกิน เพราะผู้ที่นั่งฟังอยู่นั้น ปรบมือให้แก่ปาฐกถาของเขาบ่อยครั้ง และเมื่อจบปาฐกถาแล้ว ยังปรบมือให้อีกนานตั้งสิบห้านาที วูดินรู้สึกภูมิใจนัก เขาหันไปพูดกับนักส่งข่าวข้างๆว่า ดูเหมือนเขาจะพอใจสุนทรพจน์ของผมมากอยู่ แต่ผู้ส่งข่าวคนนั้นกลับบอกว่าไม่จริงเลย และเขาชี้ให้วูดินดูว่าเมื่อคนอื่นขึ้นพูดต่อจากเขานั้น มีคนสองสามคนในหมู่คนงานเหล่านั้น คอยให้สัญญาณให้ที่ประชุมปรบมือ บางคราวก็ปรบผิดจังหวะ ซึ่งแสดงว่าแม้หัวหน้าคนเหล่านั้นก็ฟังภาษาอังกฤษเข้าใจได้น้อยเต็มที โดยเหตุนี้วูดินจึงได้คิดว่าผลสำเร็จของคนเรานั้นไม่อาจจะวัดได้จากความรู้สึกส่วนตัว หรือความพึงพอใจในตัวเราเอง เราอาจจะภาคภูมิในความสำเร็จของเราเอง กระทั่งไม่ได้เหลียวแลว่าคนอื่นนั้นไม่ได้ลงเนื้อเห็นด้วยกับเราเลยก็ได้ ก่อนที่จะจบบทนี้ มีข้อที่ควรแนะนำให้ท่านผู้อ่านได้ระลึกไว้เสมอว่า การตำหนินั้นมีคุณค่าอย่างสูงสุด ที่จะแสดงให้ท่านเห็นว่า ในขณะนั้นฐานะของท่านเป็นอย่างไร และคำตำหนิเป็นเครื่องที่ช่วยให้ท่านก้าวรุดหน้าต่อไป เมื่อท่านถูกตำหนิ จงยอมรับเอาคำตำหนินั้นเป็นเครื่องนำไปสู่การบรรลุผลสำเร็จ อย่าใช้คำตำหนิเป็นเครื่องขออภัยในการทำงานผิดพลาด จงพยายามศึกษาตรึกตรองคำตำหนินั้นๆโดยตรง ว่าคำตำหนินั้นเป็นความจริงบ้างหรือไม่ และเราควรจะแก้ไขตัวเราเองอย่างไร อย่าพึงยึดถือเอาการตำหนินั้นๆมาเป็นอารมณ์ เพียงแต่ว่าเขาทำให้ท่านเจ็บใจมาก หรือว่าคำตำหนินั้นๆมาจากศัตรูของท่านเท่านั้น จงใช้คำตำหนิเป็นเครื่องส่องให้เห็นจริยวัตรของท่าน ว่าดีและเลวอย่างไร จงใช้คำตำหนิเป็นเครื่องช่วยตัดสินว่า ท่านได้ทำผิดหรือทำถูกประการใด ถ้าท่านทำผิดก็จงแก้ไขเสียทันที ถ้าหากท่านทำถูกอยู่แล้ว ก็จงอย่าเป็นกังวลต่อข้อเท็จจริงที่เขาตำหนินั้นเลย เมื่อถูกตำหนิ จงอย่าเกิดความคิดที่จะทำลายตนเองเป็นอันขาด แม้ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของท่านกล่าวคำตำหนิ ก็จงคิดว่าเขาได้ทำคุณให้แก่ท่านอย่างมากมาย ในการที่ได้ช่วยชี้ช่องทาง ให้ท่านเอาชนะความบกพร่องส่วนตัวของท่าน และทำให้ท่านสามารถปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น จบ บทที่ห้า